จากวิดีโอที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการหา cos a ลบ b ไปนะครับ เราทำการพิสูจน์เสร็จแล้ว ได้ว่า cos a ลบ b คือ cos a cos b อ่าบวก sin a sin b นะครับ บวก sin a sin b อ่ะ เดี๋ยวผมให้นี่เป็นสูตรที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เราก็จะมาทำการแปลงสูตรนี้นะครับ ดูว่าเราจะเล่นอะไรกับสูตรนี้ได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมจะลองแทน b ตัวนี้นะครับ แทน b ด้วย ลบ b แทน b ด้วยลบ b นะครับ ในสมการที่หนึ่งครับ จะได้อะไรบ้าง มาเลยครับ cos a ลบ b นะครับ ลบ b แต่แทน b ตัวนี้ด้วยลบ b ครับ อ่ะ b ทุกตัวให้แทนเป็นลบ b หมดเลย อันนี้ก็เป็น cos a แล้วก็ cos b แต่แทน b ตัวนี้เป็นลบ b ครับ sin a sin b ก็เปลี่ยนเป็น เปลี่ยน b เป็นลบ b ครับ โอเค แล้วเราก็หาค่าดู อันนี้ก็จะเป็น cos a ลบลบ b ก็จะเป็น cos a บวก b ครับ cos a บวก b นะครับ ก็จะเท่ากับ cos a cos ลบ b สำหรับตรงนี้เราก็จะใช้ความรู้เดิมที่เราเคยเรียนมา คือ sin ลบ sin ลบ theta sin ลบเท่ากับลบ sin ครับ และ
ขออนุญาตมีใบเช็คชื่อ
cos ลบ เท่ากับ cos บวกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูต่อไป อันนี้ cos a ก็จะเป็น cos a อยู่ อันนี้ cos ลบเท่ากับ cos บวกนะครับ จากสูตรแดงๆข้างบนตรงนี้ ดังนั้น cos ลบ b ก็เท่ากับ cos b เลยครับ อืม ส่วนอันนี้ sin a เท่ากับ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ บวก sin a ก็ยังเป็น sin a อยู่ sin ลบ อ่ะ เราก็ดูสูตรครับ sin ลบเท่ากับลบ sin ครับ ดังนั้น sin ลบ b ก็จะเท่ากับ ลบ sin b ครับ อ่ะ จากนั้นก็เอาลบตัวนี้มาคูณกับบวกตัวนี้ครับ ก็จะได้สูตร ออกมาเป็น cos a cos b ลบคูณบวกเป็นลบ อ่ะ ลบ sin a sin b อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ และนี่ก็คือสูตร ตรีโกณมิติของผลบวกหรือผลต่าง ของมุม A กับ B สูตรที่สองครับ เรียบร้อย